ตอนนี้เราก็มาถึงบางแสนแล้วนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูจากการที่เดินทางมา ไปบางแสนนะครับ จะมาดูเส้นทางที่พาไปนะ ผมเลือก เส้นทางบนทางด่วนคือทางด่วนดาวคะนองพระรามทางด่วนดาวคะนองนี่ผมวิ่งมาก็มาตามป้ายพระราม9นี่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเลี้ยวขวาตรงพระราม9เลยนะ ผมวิ่งเส้นพระราม9นะ แล้วก็เชื่อมต่อไปยังมอเตอร์เวย์เลยนะครับผมออกทางออกที่ 11 นะครับ ของบางแสนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเร็วมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ ไม่ต้องเข้าเมืองเลยนะครับ แบบเดี๋ยวผมจะพาเลี่ยงเมืองไปเลยนะ โอเคนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าออกทางออกที่ 10 นะครับ ไม่ใช่ทางออกที่ 11 ทางออกที่ 10 ตอนนี้ก็ขับมาเส้นมอเตอร์เวย์จากพระราม 9 มาถึงตรงนี้ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก เกือบ ชั่วโมงได้ครับผม เนี่ยครับ ก็จะมีป้ายบางแสนนะ เดี๋ยวเราจะไปแยกหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็เข้าหาดวอนเลย โอเคนี่ก็ เอาละ ใกล้ๆครับผมบางแสนจากกรุงเทพนะ มาถึงนี่ก็ประมาณ 120 กิโลโดยประมาณ นี่นะเขาจะมีป้ายบางแสน อันนี้ผมออกมาเนี่ยก็จะมีป้ายบางแสน ตามป้ายบางแสนมาเลยครับ ผมตอนนี้ได้ออกมาจากทางมอเตอร์เวย์แล้ว ก็เสียตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มาจะมีป้ายบางแสนอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ผมจะตามป้ายบางแสนนี้ไปนะครับ แต่ผมจะไม่ไปทางบางแสนนะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับ ทางวงเวียนปาโลมานะครับรถจะติด แต่ถ้าเกิดใครอยากไปทางนั้นก็ได้นะครับผม เดี๋ยวโค้งไปเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครอยากจะไปบางแสนแบบทางวงเวียนปาโลมาก็ตรงไปเลยนะครับ ตามเส้นนี้ไปเลย ก็จะ อันนี้ถ้าตรงไปมันจะไปทางเขาสามมุกไปออกทางอ่างศิลา ต้องตามป้ายบางแสนไปอีกทีหนึ่งทางนั้นรถจะค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ถ้าอยากจะไปก็ อยากจะไปเที่ยวสัมผัสรถติดๆรถเยอะๆก็โอเคครับผม เพราะตรงนั้นก็เป็นไฮไลท์หน่อยไฮไลท์ของบางแสน นี่ครับ ถนนข้าวหลามนะครับ เนี่ยครับ มาทางถนนข้าวหลาม ตรงนี้ก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันปตท เนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีป้ายนี่นะครับ ป้ายที่บอก หาดบางแสนให้ไปช่องทางนี้นะ เนี่ยเขาก็จะมีป้ายไปเรื่อยๆ แล้วก็โค้งตามไป หลังจากขับมาก็จะเจอสะพานนะครับ อันนี้นะครับ เลี่ยงหนองมนไม่ใช่นะครับ ไม่ต้องลงนะครับ เลี่ยงหนองมน ถ้าใครจะไปบางแสนก็ให้ตรงไปเลยนะครับไปบางแสนแต่ผมเนี่ยจะไปทาง หาดวอนนภาคือด้านหลังของบางแสนคือจะขับมาเนี่ยแต่เลี่ยงหนองมนก็ไปได้นะครับเลี่ยงหนองมนก็ไปได้เช่นกันบางแสนนะครับ เนี่ยผมไม่ได้ขับตรงมาก็ จะมีบอกนะ เนี่ยบางแสนกับเขาสามมุก ผมจะไม่ไปทางนี้ครับเพราะว่าทางนั้นรถจะเยอะ ผมจะเลี้ยวมาทางนี้นะครับตลาดหนองมนนี่ครับดูป้ายนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ เลี้ยวมาทางซ้ายนะครับ เอาละข้างสะพานนะครับลงสะพานแรกลงมาก็จะ หลังจากเราเลี้ยวออกมานะครับ เราก็จะมาเจอกับถนนนี่เลยนะครับถนนเส้นสุขุมวิทนะ นี่นะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าป้ายนะครับ
เหนียว
เลี้ยวซ้ายไอเลี้ยวขวาไปบางแสนเลยนะนี่หน้าหาดเลย ก็เนี่ยเลี้ยวขวาเรารถรอเลี้ยวขวาอยู่นะครับ ถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปทางนี้เนี่ยครับทางนี้ก็จะเข้าไปสู่วงเวียนปาโลมาเลย เนี่ย
ทำไมไม่เก็บ
แต่เราตรงไปเลยนะ
อันนี้คืออะไร
ตอนนี้เราก็ได้ขับตรงมาแล้วก็จะเจอไฟแดงอีกหนึ่งไฟแดงครับวันนี้รถไม่เยอะนะเพราะว่า
แต่มาผิดทาง
ไม่ผิด
ในป้าบอกว่าผิด
เรามาถูกทางแล้วแต่เรามาอีกทางนึง ถ้าเป็นปกติอะตรงเนี้ยมาเส้นเนี้ยรถจะเยอะนะ ปกติ หลังจากที่ออกมาจากทาง เลี่ยงเมืองหนองมนเมื่อกี้นะก็จะมาเจอหนึ่งไฟแดงนะครับตรงนี้จะมีปั๊มบางจากนะสังเกตได้ เนี่ยครับเดี๋ยวติดไฟแดงไฟแดงที่สองนะครับจากตรงนี้นะครับเอ้ยหงายหลังตุ้มหงายหลังตุ้ม ไฟแดงที่สองครับเอ้ยเมื่อกี้ไฟแดงมีไฟแดงหนึ่งตรงแยกบางแสนแล้วนี่คือไฟแดงที่สองแล้วกันอะ งงนะท่านผู้ชมงงหมดละเดี๋ยวเราจะไปเจอกับอีกหนึ่งไฟแดงนะครับไฟแดงนั้นเดี๋ยวเราจะ ทำการเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะไปถึงหาดวอนเนี่ยเราจะไปซื้ออาหารทะเล ตรงนั้นอาหารทะเลจากชาวประมงนะครับชาวประมงจะ เอาอาหารทะเลนำอาหารทะเลที่เขา
แม่แม่
หาได้
แม่
แล้วขึ้นมาขายนะครับ สดๆจากทะเลเลยครับไม่มีการ ไม่ได้เอามาเลี้ยงครับ ไม่ได้มีการเอามาเลี้ยงเลยนะครับอาหารทะเลนะครับคือจับได้จากทะเลก็จะมีการเอานำขึ้นมาขายเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ตอนนี้มันประมาณ 4 โมงเย็นแล้วผมไม่แน่ใจว่า แต่เราได้สั่งไว้ละ สั่งกับป้าตุ้มไว้ละใครสนใจเบอร์ป้าตุ้มก็บอกได้เลยนะเพราะว่าสั่งปูไว้ได้เลยเป็นๆเลยกั้งกุ้งเอ้ยกั้งปูปลาหมึก สดๆเลยแบบปลาหมึกนี่ทาโกะได้เลยครับผมกินแบบอันนี้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาถึงนี่ละ ตอนนี้เราก็มาติดอยู่ตรง แยกที่3นะหลังจากที่เราเลี้ยวมาจากทาง หนองมนนะตรงที่บอกอ่ะ ตอนนี้ไฟนี้คือไฟแดงที่3เราก็รอเลี้ยวขวาเลย ไฟแดงที่3นะครับย้ำ ไฟแดงที่3รอ เลี้ยวขวา เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาเข้าไปเลยนะครับ
ถ้าใคร
เลี้ยวขวาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะขับตามทางไปเรื่อยๆนะ หรือถ้าเกิดใครมาตรงนี้แล้วงงหลังจากเลี้ยวขวาตั้ง GPS ว่าหาดวอนนภาก็ได้ครับก็จะออกไปเหมือนกันเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับว่าจะไปออกแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะมาพามาซื้อปูใช่ไหม
ไฟแดงอยู่เลย
ไฟแดงอยู่เลย
ถ้าไฟเขียวอยู่ชี้บอก
เดี๋ยวชี้บอก เดี๋ยววันนี้จะพามาซื้อปู ปูที่นี่แบบว่าไม่ได้เลี้ยงเลยสดๆปูม้าเป็นๆมาดูแต่ผมได้สั่งไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะสดขนาดไหนแล้วเดี๋ยวก็ไป วันนี้เนื่องจากเป็นโควิดด้วยนะรถอาจจะน้อยไปหน่อย แต่คือจะเอาจากบ้านอะไรก็ป้องกันให้ดีสเปรย์ต้องเตรียมไว้แล้วก็กระดาษทิชชู่เปียกก็เตรียมไว้นะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาแล้ว หลังจากเราเลี้ยวขวาเข้ามานะครับเราก็จะ ขับมาเรื่อยๆตามถนนนะเขาจะมีป้ายบอกนี่
ต้องบอกไฟแดงด้วยว่าไฟแดงไม่ได้เขียวไฟแดงเสีย
ป้าย ไฟแดงเมื่อกี้ไฟแดงเกิดไฟแดงเสียนะครับ เนี่ยเราก็ขับตามทางถนนมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้นะครับใครไม่เคยมาจะค่อนข้างที่จะงงๆนิดนึงซอยเนี่ยครับแต่คือก็จะขับตามทางมามันจะมีเส้นเลนอยู่ครับเห็นสังเกตเส้นเลนได้ตามเส้นเลนมา ก็จะเป็นเนี่ยเส้นทางลัดบางแสนเนี่ยครับ เนี่ยแล้วก็จะผ่านโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนวอนนภา ศักดิ์เนี่ยเราก็เลี้ยวสองโค้ง
โรงเรียนวรรณภาสารศาสตร์
วอนนภาสารศาสตร์ไม่ใช่ เนี่ยหลังจากเราโค้งเอสทีหนึ่งแล้วเราก็ขับตรงไปเลย ตรงยาวเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกให้ตรงยาวนะ ตรงมาตลอดเลยนะ มันจะมีป้าย ถ้ามาตามผมก็ได้นะจะมีป้ายคำว่าหาดบางแสน แต่ต้องตามป้ายไปนะครับถ้าเกิดจะตามไปอันนี้ผมมาอีกทางหนึ่ง เป็นทางนี้ เดี๋ยวเราจะเลียดริมหาดเนี่ยตรงนี้จะเป็นโค้งแบบประมาณนี้นะ เนี่ย เฮ้ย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 ตรงนี้ก็จะมีปลาขายนะปลาทอด เนี่ย ตรงนี้จะมีร้านปลาทอดขายเนี่ย ร้านนี้ขายประจำ ตรงข้างหลังบ้านนี้เป็นทะเลนะครับ นี่เขาจะขายปลาทอดร้านนี้ขายเยอะมากเนี่ยปลาทอด
ปลาทอด
อันเนี้ยหลังบ้านข้างหลังบ้านทางด้านนี้นะครับข้างหลังเขาจะเป็นทะเล เนี่ยเราก็ขับตรงมาเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงเนี่ยขับตรงมาเรื่อยๆนะ เนี่ยตรงนี้เป็นทะเลนะครับน่ะเห็นเลยทะเล
โอ้ยอุตส่าห์เอาชุดว่ายน้ำมา
นั่นนะครับทะเล ชุดว่ายน้ำมาก็ลงได้ไม่มีปัญหาหรอก
ลิง
ตอนนี้เรา
ที่ตอนเป็นเด็กที่เคยเห็นลิงด้วยนะ
รอ
ใช่ที่มันนั่งใส่กางเกงอยู่อะ
ตอนนี้เราก็จะมาถึงตรงนี้นะจะมีป้ายเหมือนกันนะป้าย
ลิงต้องใส่กางเกงทำไมอ่ะ
ฮะ ลิงก็ใส่กางเกงแต่ตรงนี้จะงงๆนิดนึงเพราะจะมีแยกนะเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปเลยนะ
ลิงใส่กางเกงได้ไงเพราะว่า
อย่าลืมนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตรง
มันเป็นสัตว์แล้วมันจะใส่ได้ไง
แยกตัว Y นี้นะเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับ ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายทีตรงเซเว่นนะครับเซเว่นแรกเลย หลังจากเลี้ยวซ้ายมาแล้วจะไม่มีเซเว่นนะครับนอกจากเซเว่นแรกเดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยวซ้ายตรงนั้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูเซเว่นอยู่ข้างหน้านู่นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เราก็มาถึงเซเว่นแล้วนะนี่นะครับที่ผมบอกว่าเซเว่นแรกนะเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเซเว่นนี้นะครับ เราจะทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะมากเป็นเหมือนจุด เช็คอินอะ วัยรุ่นจะมาแบบว่า กินอะไรนะ กินกาแฟกินเค้กกันเยอะมากนี่เซเว่นนี้นะครับสังเกต เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเลยครับตรงข้ามเป็น
ป๊า ช่วยด้วย
บิ๊กซีนะครับ ตรงข้ามเป็นบิ๊กซี
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายครับ
ช่วยด้วย
เดี๋ยว เสียขึ้นมาดิ นี่เลี้ยวซ้ายไปแล้วนี่ข้างหน้าจะเป็นหาดเป็นทะเลเลยนะครับ
เหยียบตก
นี่ ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับผม วัยรุ่นก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันแต่วัยรุ่นแบบ ชิคๆนี่เต็มเลยนะครับ
ช่วยด้วย
ผมกะว่าจะมา walk ที่นี่เหมือนกันแต่ติดโควิดซะหน่อย เนี่ยครับอย่างร้านนี้นะครับโอ้โหร้านนี้นี่บอกได้เลยว่าวัยรุ่นค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเนี่ยร้านเนี้ยครับ วัยรุ่นจะมาแบบว่าถ่ายรูปนะครับ เนี่ยร้านเนี้ยครับเยอะเยอะร้านนี้ก็เยอะนะครับแต่วันนี้ไม่มีแล้วนะครับวัยรุ่นเพราะว่า โควิดครับผม ข้างหน้าเราเป็นทะเลแล้วนะครับเราถึงแล้วตรงนี้คือเขาเรียกว่าหาดวอนนภานะครับไม่ใช่หาดบางแสนถ้าบางแสนจะต้องเลี้ยวขวาไปนะครับเป็นวงเวียนปาโลมา
อะไรนะป๊า
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปเดี๋ยวเราจะไปเอาปูก่อนปูสดๆจากทะเลนะครับซึ่งเป็นชาวประมงที่
ชาวประมงคืออะไร
ใช่ ชาวประมงก็คือคนไปหาปลาไงเป็นชาวประมงที่เขาหาปลามาเองเลยนะเนี่ย อันนี้
โอ้เรือ
โอ้เรือตรงนี้ก็บางแสนก็ทำใหม่นะครับนี่มีจุดนี่นะครับทำใหม่นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าชาวประมงจากบางแสนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เนี่ยครับเขาจะมานั่งขายกันอย่างนี้เลยนี่สดจริงๆครับผม เนี่ยครับ นี่ มีหมดนะครับนี่ปูสดๆเป็นๆ วันนี้ ก็เนี่ย
เว้น
มีทั้งกั้งทั้งหอยนางรมโอ้โหวันนี้คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะ โควิดนะครับเดี๋ยวเราไปเอาปูเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่า เดี๋ยว เรามาเอาปูที่สั่งไว้ก่อนนี่คือร้านยำนะครับ ผมฝากเขาเอามานึ่งในนี้ และนี่ก็คือร้านยำที่แบบผมว่าแบบอร่อยมากอะร้านยำเฮ้ย ร้านยำอันนี้ก็มาถึง
พอแล้วนะ
หาดวอนนภาแล้วเนี่ยมา
ถ้ากินบดไม่เอานะ
ตอนนี้มาเอาปูนี่มาปู นี่ ปูอยู่ในนี้นี่1 โล 300 บาทค่านึ่งอีก20 บาท ฝากป้านึ่ง20 บาทป้าตุ้ยนะ มาม่าเด็กมาละ
อ้าวว้าวชีอย่าต่อยแม่สาขาจ้าแม่สาดี
ขอบคุณครับ
อ่า อ่ะ
นี่ยำมาม่าเด็ก ปูปลาหมึกเนี่ย
เด้งกึบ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 
แล้วนี่ยำหอยนางรมนี่ยำมาม่าผู้ใหญ่ ร้านฮัลโหลยำนะ
โอ
อัน้นี้คือผมเข้ามาเอาปูแต่พอดีก็มาถึงร้านยำก็
ย ปลาหมึกโดนนิ้วโอ้ยโอ้
แนะนำด้วยเลยแล้วกัน
ย อันนี้ไม่เอาแล้วปูอ่ะ
ตามขับตามทางมาที่ผมบอกอ่ะ
ปูไม่เอาแล้วไหม
อ้าวปูไม่เอาแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะ
ก็เดี๋ยว
เคลียร์
กินเสร็จก่อนเดี๋ยวจะพาไปที่หาด ไปดูว่าคนเยอะแค่ไหนกับโควิดนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันโอเคเดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวลองชิมให้ดูก่อนชิมอัน
โอ้โอ
เดี๋ยวเช็ดให้อือหือ
นี้ ชิมอันนี้ชิมอันนี้
อะไรติดช้อน
เยอะว่าลูกเหลือเกิน
เดี๋ยวชิมหอยนางรมให้ดูนะ นี่ยำหอยนางรมนี่กรอบๆหน่อยหอมหอมเจียวหอมเจียวดูนะดูนะคำใหญ่หน่อยต้องคำใหญ่หน่อยอย่าไปกินคำเล็กกินคำเล็กมันจะไม่ค่อยอร่อยดูนะ
อืม
กินคำใหญ่ก็อร่อย
เอาเชียร์
กินคำใหญ่เลยดูนะ
คำเล็กก็อร่อย ตึ๊ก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 
มันสุดจริงๆ
ดู ปัง เจ้าน้อย
วัตถุดิบเขาแบบ
ไม่มีใครตักยำมาม่าให้เลย
ทำไมชีไม่ตักเองอะลูก
วัตถุดิบเขาสดไง
ตักไม่ได้
ตักเลยหนูจะเอากินอะไรหนูก็เลือกเอาเลย
ลองปลาหมึกนะ
จะกินนี
ไปยัง
ปลาหมึก
้ จะกินนี้ กินเส้นอย่างเดียว
สดทุกอย่าง
พอยัง
กินเส้น
เดี๋ยว กินแต่ก่อนไปแล้วเดี๋ยวไปเจอที่หาด ตอนนี้เราก็มาถึงบางแสนแล้วนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูจากการที่เดินทางมา ตอนนี้ก็เต็นท์ก็เริ่มมีการตั้งนะครับแต่ก็ยังตั้งไม่เต็มนะครับ แล้วคนที่มาก็ มีติดแมสมั่งแล้วก็ไม่ติดแมสมั่งนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะให้มาดูข้างล่างนะ ข้างล่างก็จะมีขยะเหมือนเดิมนะเนี่ย เราจะมาดูกลุ่มวัยรุ่นกัน กลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่ม TikTok นะ นี่กลุ่ม TikTok กลุ่ม TikTok ชัดๆแน่นอนกลุ่ม TikTok คนก็ เยอะพอสมควรเลยนะตามหาด แล้วก็ขยะก็เยอะ นี่พารามอเตอร์กำลังจะมานะนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายพารามอเตอร์ให้ดูนะ นี่มาใกล้ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ที่นั่งประมาณตรงนี้นะครับผมหลังจากที่ขับรถมา แล้วเอารถกระบะ จอดประมาณนี้นะ เราก็เตรียมเก้าอี้สนามมาแล้วเราก็นั่งชมบรรยากาศ ชมไปเรื่อยๆจนกว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะตก เราก็กลับบ้านตอนประมาณ 3 ทุ่ม ก็ชิวๆครับผมประมาณนี้กับเส้นทางที่ผมแนะนำไปนะครับ กับอาหารทะเลแบบสดๆที่ ชาวประมงเขาจับขึ้นมาแล้วก็มาขายกันเองครับผมไม่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางหรืออะไรใดๆเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับผมครับผมสวัสดีครับ น้ำมันอาจจะไม่ค่อยใสแต่ก็เรามาเน้นมาเล่นทรายเราก็เตรียมน้ำมานี่ไม่ต้องห่วง นี่เราเตรียมอุปกรณ์น้ำมาอาบเลยนี่เรามีน้ำถังนี้ ถังใหญ่ เราไม่ต้องพึ่ง ว่าเฮ้ยแถวนี้ไม่มีน้ำอาบโอ้เราก็เตรียมเรือมาด้วยเนี่ยเรือ อุปกรณ์มาครบเลย
ชี้เอาน้ำราดตัวเองนะ
เดี๋ยววันนี้ลาไปเท่านี้ก่อนละกันกับน้องไอชีเดี๋ยวให้น้องไอชีลาน้องไอชีลาท่านผู้ชมไปหน่อย น้องไอชี
ไม่ยา
ลาหน่อยว้าว ไม่ลา
ฮะ
ลา Siren Head หน่อย
อะไร
Siren Head ดูอยู่เนี่ย บอก Siren Head หน่อย
ไม่
บอก Siren Head ว่าไง อ้าวไม่สนใจซะแล้วโอเควันนี้ก็ต้องแม่ลาดีกว่าแม่ปิดทริปอ่ะ แม่ปิดทริปอ่ะ
ไม่ปิด
ไม่ปิดไม่มีใครปิดทริปเลยป้าปิดเองลาไปแล้วท่านผู้ชมสวัสดี
น้ำ
น้ำอ่ะ
เอาไว้เล่นกับอันนี้ไง
อ๋อโอเคค่ะได้
นี่ก็คือพามาเล่นทรายแบบจะได้อารมณ์นะจริงๆจะเล่นอยู่ที่บ้านก็ได้นะแต่มันไม่ได้อารมณ์คือมาแล้วก็แค่เห็นทะเลแล้วก็แบบเหมือนแบบ ได้สัมผัส บรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ห่างๆผู้คนหน่อยตรงนี้ก็จะไม่มีคนเลยนะ ระหว่างกลางของเรานี่ไม่มีใครเลยนอกจากเรา3คนนะ ก็ห่างๆกันหน่อยมาออกมาก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
แบบนี้แบบมีหลุมด้วยนะ
อ๋ออ๋อหาหลุมอยู่ที่เป็นหลุมตกภพใช่ไหม
ไม่ใช่แบบว่ามาแล้วแบบไม่ดูแลตัวเองมันก็จะเป็นผลร้ายนะ นี่ ครัวซื้อได้ที่ไหนเนี่ยครัว
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ครัวจิ๋วซื้อได้ที่ไหนแนะนำหน่อย
โอ้ยโห
ไม่ใช่มันเอียงเมื่อกี้แม่ตั้งมันลง
แล้วก็เตรียมถังมานะนี่ถังแล้วก็มีน้ำแล้วก็ตักน้ำจากทะเล แล้วก็มาเล่นในนี้นี่กาเรามีครบ นี่อุปกรณ์เราค่อนข้างที่จะหายไปเยอะพอสมควรนะ
เอา
ฝานี่
แม่เขาก็เล่นเป็นเพื่อนเขานะแม่ก็สนุกมากเลย ตอนนี้แม่ไม่ค่อยชอบเล่นกับลูกเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ
พูดไปเรื่อยเนาะ
เนี่ยดูดิแม่ไม่เล่นเลย
เล่นทุกวันนะ
เล่นเลยเล่นเลย
ใครไม่เล่นพี่บอกเลย
เอาละเอาละเอาละ <laughs>
เอาใส่ขนอหน่อย
ใส่ขนออ่ะขนอโอ้โหใส่ขนอ ไหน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 ใส่ขนอไหนผัดไรไหนปลาดูดิโอ้โหเดือดแล้วนะน่ะเดือดแล้วนะน่ะ
นี่แครอทใส่ไปยัง
เดือดแล้วนะน่ะเดือดแล้วนะน่ะ
แค่หรอ
โอ้โหเดือดแล้วนะน่ะเดือดแล้วนะน่ะ
เดี๋ยวเตรียมปั้นหมูเลยนะปั้นหมู
บ้านหมูเลยไหนหมูนะ
เอาหมูปั้นหมูตัว
ใส่หมูใส่หมู
ทำไม่ได้
ใส่ก้นบุหรี่ได้ไหม
บ้า
เออ
<laughs> ไม่มี
นี่หมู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 
หมูใส่อุ้ยอุ้ยไหนหมูหมูสุดยอดเลย
เอาหมู
หมูโบ้หมูโบ้หมูโบ้
พอพอ
ปิดไว้ก่อนต่อไปทำอะไรก่อน
เอานี่นึง
ต่อไปทำอะไรต่อต่อไปทำอะไรต่อ
ต่อไปก็รอให้มันเดือด แล้วก็
จุดไฟยัง
ตัก
จุดไฟยัง
จุดแล้ว
จุดแล้วเหรอนึกว่าลืมจุดไฟ ขอน้ำไม่ได้ไหม
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เดือดแล้วเอาเดือดแล้วป้า ขอน้ำเลยค่ะ
โอ้ อ่ะมา
เดือดแล้วเดือดแล้วโอ้โหเตรียมเสิร์ฟเตรียมเสิร์ฟ
เดือดแล้ว โอ้ซุปหอยหอยย่างชอบแน่เลย แล้วเรานั่งไม่ได้อะ
นั่งได้เลย สี่
เขาห้ามนั่งกินเลยเปล่า
นี่ค่ะ
วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะกับ น้องไอชิบางแสนครั้งที่ประมาณครั้งที่50แล้วมั้ง ครั้งที่50ได้ไหมแม่ไม่ได้นะ
ได้3 ปีนี่
3 ปีถ้า3 ปีเฉลี่ยมาอาทิตย์ละครั้งอะเท่าไหร่
อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้งเดือนหนึ่ง4 ครั้ง 12 4 48
ปีหนึ่งมีกี่สัปดาห์ ปีหนึ่งมีกี่สัปดาห์
ก็
42 4 48 48 ครั้งโอ้โหได้นะ 50 ครั้ง
เกินสิเออ
50 ครั้งน่าจะได้ นี่มาเป็นครั้งที่50แล้วก็ยังหลงอยู่นะเส้นทาง ยังหลงอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกนะ เดี๋ยวให้ดูพระอาทิตย์ อ้าว บรรยากาศก็แบบ มันไม่ไกลมากนะเขามานั่งกันแบบ พา น้องอาชิแคนนอลูปูมาเล่นทรายด้วย มันโอเคมากเลยอ่ะมันแบบ ว่ามันโอเคนะ ดีอ่ะ แล้วมันก็ชิลๆแบบมันใกล้บ้านเนี่ยมัน100 กว่ากิโลอ่ะ100มา110 120 กิโลเองอ่ะ ขับรถแค่ชั่วโมงเดียวเองอ่ะมันไม่ใช่ชะอำเนอะแม่นะ ชะอำต้องขับรถกี่ชั่วโมง
สองสามวะ
3 ชั่วโมงชะอำหัวหินนะ เฮ้ยราดน้ำซะแล้ว ก็ใกล้ๆนะ